นี่เด็กแก๊งก็จะมาออนเซ็น พี่เขาให้เข้ามาได้ผู้ชายเข้ามาด้วยวันนี้ ตืดตืดตืด เดี๋ยวฟังพี่เขาพูดก่อน ตืดตืดตืด
ล้างตัวแล้วก็ลงแช่ได้เลยนะคะ
อ๋อล้างตัวแล้วก็
บ่อนี้จะเป็นบ่อเย็นค่ะบ่อใหญ่เป็นบ่อร้อน
อ๋อเป็นบ่อเย็นไม่ใช่น้ำร้อน โอ้ นี่ ล้างตัว <laughs> ต้องถอดชุดเลย นี่ วันนี้บานาโบลัลลิจะมาออนเซ็น โอ้โห ไหนเดินไปใกล้ๆสิให้แม่ถ่ายรูปดิ ชี้หันหน้ามาค่ะ โอ้โหพี่บามาออนเซ็น
ได้ได้ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงค่อยๆลง
ลัลลิลงเดี๋ยวเห็นตูด
หนึ่ง สอง ถ่ายให้หน่อย หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอาใหม่นะหนึ่งสองสาม เอาใหม่ ถ่ายไหมเมื่อกี้
ถ่าย
หนึ่ง สองสาม แค่เธอนะทีนี้ ตามให้เธอพอใจได้ อยู่
พอแล้วลูกพอแล้ว
ตุ๊กตาเอามาเล่น
มันจะขึ้นไฟไม่ใช่เหรอเขาบอก
ใช่มันขึ้นไฟ
เขาดู
นี่มีไฟ
เอ้ายังไม่ได้แกะ แกะแล้วมันแกะยังไงก่อนนี่ไง
แล้วไงต่อ
เอาได้
แช่ไว้
เฉย
แมสบองจากบองจี
ลื่น ใช่ไหมเดี๋ยวปิดยัง มันก็จำได้นะคะหนูก็ตัดระดับได้
โอ้น้ำตาลน้ำตาลชมพู
น่าหอม
น้ำตาลชมพู
น่ารักอ่ะบีบได้ด้วย อุ้ยสวยอ่ะ พ่อ
เอาขอดูบ้างดิ
บาดอมหายไปแล้ว มันเป็นไอ้นี่ไงนี่ไงเหลือเศษอยู่นี่ เศษเล็กมาก เฮ้ย ตัด พูดจำได้ฟองอ่ะ
ถ้าจำได้แล้วมันทำ
มันเป็นอย่างนี้แหละ
อันใหญ่ อันใหญ่
ไปรูปมาเอาขอหน้าเอาโชว์หน้าคิตตี้เอาหน้าคิตตี้มาให้ดู
เดี๋ยวได้สี
มีน้ำผึ้งด้วย
หืม
มีครัวซองอันเล็กๆจิ๋วๆด้วย
อยู่ไหน
เนี่ยที่ตัก
อ่ะเดินเข้าไป ไปเดินเข้าไป อยู่ตรงไหน อืม
แล้วก็มีครัวซอง
เอาครัวซองจิ๋วอ่ะ เอาดิ
อยากเอาขึ้น
แม่ใส่นมให้ด้วยนะ
ได้
ใส่นมให้ด้วย
นมแม่เหรอ ไม่ว่านมแม่
ไปตักของมาก็เอามีดก็เอามาหั่นแล้วก็
แล้วบนจานมีอะไรบ้างคะ
บนจาน มีไส้กรอก
ไม่รู้ค่ะ
มีไส้กรอกแล้วก็มีซอสแล้วก็มีคอนเฟก แล้วก็มีข้าวผัด แล้วก็สลัดแล้วก็
นะครับ
ขนมปังแล้ว
เอาซอสอะไร
ก็น้ำส้มค่ะ
อืม
อย่างนี้
อันนี้เมนูชื่อ Egg Benedict
เขาสั่งให้หนูกิน
ส่วนพ่อจะดูดีมากพ่อกินสลัด
เข้ามา อันนี้ออก
เอา
แต่ไม่มีจริง
อืม
แม่ออกทำไม ก็เปิดมาดูตรงนั้น
ไอ
เฮ้ย มองเขาเลยนะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย
มาเหมือนหนูเรื่อยๆ
มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
แม่เมื่อไหร่จะตาหนูอ่ะ
หืม แล้วมันมีสองเครื่องอ่ะให้เขาเล่นก่อน อันนี้ระวังอันนี้ระวังอันนี้ถอย
อันนี้ น่าจะแบบนี้นะ แล้วก็ไป
พี่บ้า
นี่มาดูชัดๆเลยว่า10จริงๆแม่
อ้วกจะอ้วก
นี่10จริงๆ
อะไรนะบาสบอมที่เราซื้อมาจากที่ไหนคะ
ดองกี้
ดงกิ ดงดงดงกิไปเอาวางลงเหรอ
เอาลง
สีชมพูสีชมพูห้ามขยี้นะห้ามขยี้เออวางไว้
นั่นแหละ
ไหนขอดูบ้าง
มันจะฟู่ทีนี้
อ๋อ
เออมันไม่เอามือไปยุ่ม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 
สีชมพู
สีชมพูสีชมพู
สีชมพูสีชมพูสีชมพูสี
มาทำอะไรคะ
มาขี่ม้าค่ะ
ไม่ได้ยินค่ะ
มาขี่ม้าค่ะ
ยืนรอตรงนี้นะคะ มาแล้วค่ะม้าของลัลลิ โอ้โทรศัพท์แม่มัวมากเลย โอ้กล้องแม่มัวมากเลย โบกมือนางงาม นางงามโบกมือ นางงามโบกมือค่ะ
นี่ค่ะ ต่อไป
ไฮไลท์มันก็จะไปอยู่ที่คณะม้าตัวคนอื่นขี่มันก็จะไม่หยุด ตอนนี้มันหยุด มันฉี่ ทุกคนอื่นขี่ไม่เป็นไร พอคณะขี่ มันฉี่ ฉี่
ต่อไปที่จะมา ไปเลยครับ
ขอให้ได้เจอเหมือนคณะมาชี
มาคณะลงมาแท่นล่างมันลงมาแท่นล่าง อันนี้หันหน้ามา นะบางอันนี้นะมาเรียบร้อยแล้วครับ พอแล้ว เอาเรื่องอีกรอบ
ใช่ครับให้น้องดูดได้เลย
มา
ให้น้องดูดหมายถึงน้องบาน้องนาน้องลี <laughs> ไปเลย
ถือเฉพาะอันนี้ใช่ไหม
ยกมาทั้งตะกร้าเลย
เป็นตะกร้าได้
โอ้
ไป
ใครจะถือตะกร้า
ลันลี
ลิถือ
เราจะไปที่วัวหรือกับใครก่อน
ไป ไอ้นี้ก่อนไปวัวเอาไว้
โอ้ดูดิเขารอแล้วนะ
ให้ลาลิถือตะกร้าหน่อย
อันนี้
ไปตรงนั้นดีกว่า
โอเคหันหน้ามาให้แม่ดู
มานี่ไปตรงนั้นก่อนนะ
อ่ะไปไปไป
ไปวัวหรือว่าอะไรแกะใช่ไหม
เอาอยู่ในนั้นกลัวทุกอย่าง
<laughs>
แล้วพ่อถือให้ ไปดูพี่คณะ
โอ้ย หัวด้วยอะไรพวกเยอะ
ไปกับพี่บา
เอาด้วยหรือไม่ ไม่เอา ได้ เอาให้น้องคนเล็กๆ
พอแล้ว
โอ้ของอลิสามตัวเลย เอา
ใกล้ๆอีกนิดนึงหน่อยไป
ไม่กินแล้ว
โอ้โห
ได้เลย
ไม่ต้องเปิดฝาใช่ไหม ไม่กล้า พ่อทำให้หน่อย
อันนี้ของแม่นะครับ ก็จะอยู่
อืม
เอามาดิมาจับมาจับ
เอาลิวิ่งไปไหน
นะมาจับ
ไปลิวิ่งไปไหนจะมา
อันนี้มาจับกับพ่อ มาจับ ให้พ่อปล่อย
โอ้ชบาเก่งมากเลยดูชบาไปฮับป้อนตัวโน้นเลย ไปแล้วรีบไปหาพี่บา
ไหว จะไปดึงสุดแล้วไม่เอาลูก พอแล้วลูก
หมดแล้ว
เขาดึงแรงมาก
ลัลลิอย่าไป
แม่หนูอยากให้ ไอ้อันนั้นกระต่ายอ่ะ